หนังสือประเภทนวนิยายมีนับแสนนับล้านเรื่องให้คุณได้เลือกมาอ่านค่ะ แต่สำหรับเพชรพระอุมาแล้วบอกได้เลยว่าเป็นสุดยอดแห่งนวนิยายแนวผจญภัยในป่าดิบ ที่ทำเอานักอ่านทั้งรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นไหนๆเป็นได้อ่านต้องติดหนึบ และประทับใจไปนานแสนนาน ทั้งเพราะความสนุกตื่นเต้นผจญภัยลี้ลับ โรแมนติก ตลกขบขันมากันให้ครบแถมผู้เขียนพนมเทียนหรือคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิยังได้สอดแทรกความรู้ไว้ให้ผู้อ่านอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาการดำรงชีวิต ความเป็นผู้นำ ความรัก ความซื่อสัตย์ต่อคนรักและมิตรสหาย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะคะ ที่เมื่อไปถามใครต่อใครก็จะมีคำตอบให้เสมอว่าหลงรักเพชรพระอุมากันแบบหัวปักหัวปั๊มอย่างป๋อณัฐวุฒิสกิจใจก็มีเพชรพระอุมาเป็นนวนิยายในดวงใจที่สร้างความประทับใจให้อย่างไม่รู้ลืมค่ะ
เพชรพระอุมาเป็นงานในดวงใจมากๆเลยทีเดียวนะของคุณพนมเทียน ซึ่งต้องบอกว่าอ่านแล้วก็ซาบซึ้งอ่านแล้วก็รู้สึกแบบมันแล้วก็ เขาเรียกอะไรฮะเป็นนวนิยายซึ่ง ล้ำลึก ซ่อนปมซ่อนเงื่อนแล้วก็มีจินตนาการล้ำเลิศมากอ่านแล้วเพลินมากๆเลยทีเดียวครับ